สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับไกด์แนะนำ ไอนะ วันนี้ก็จะเป็นคิวของสาย 3 นะครับ Herrscher นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เขาปรับแผน balance มาเนี่ยในปี 2024 นี่สไตล์การเล่นของเขาสามารถเล่นแบบไหนได้บ้างครับ ก็ไปรับชมได้เลยครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อธิบายสั้นๆก็คือ Herrscher เป็นตัวที่จะตีแรงขึ้นถ้าทำถูกเงื่อนไขของตัวมันเอง เป็นยังไงก็เริ่มนะครับ สกิลที่1ครับเป็น passive นะที่สำคัญนะก็คือเห็นไหมครับ ก็คือทุกครั้งที่เรากดใช้สกิล Special Active เราจะได้ลูกแก้วมา 1 ลูก แค่นี้แหละครับ นี่ครับเห็นไหมกดปุ๊บ กดปุ๊บ แล้วครั้งพอมันครบ 2 ลูกใช่ไหมสกิลที่เรากดถัดไปมันจะแรงขึ้น 50% ดู Infinite นะ เดี๋ยวผมเอาออกก่อน นี่ Infinite ปกติดูนะครับสกิลปกตินะครับประมาณ 1,200กดอีกทีนึง ตอนนี้ลูกแก้ว1ลูกใช่ไหมสกิลก็คือแรงเท่าเดิม เป็นประมาณ 1,200 กว่าๆเนี่ยครับประมาณนี้เห็นไหมปุ๊บตอนเนี้ยมีลูกแก้ว2ลูกแล้ว ครั้งต่อไปมันต้องแรงขึ้น 50% ตามที่บอกกดปุ๊บเห็นไหมลูกแก้วหายไปละเห็นไหมครับจาก 1,200 ขึ้นมาเป็น 1,800 ประมาณนี้ถ้าเรากดอีกทีล่ะเนี่ยตอนนี้ไม่มีลูกแก้วใช่ไหมมันก็จะกลับไปเป็น 1,200 เหมือนเดิมเห็นไหมครับประมาณนี้แล้วก็สกิลติดตามของเราสกิล homing เราจะมีทั้งหมด2สกิลอันนี้ใช้ในการเคลียร์มอนนะครับแล้วก็เพิ่มเกรดด้วยดูนะเราจะกดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยกดสกิลนี้เห็นไหมกดทีนึงจะเรียกลูกแก้วรอบตัวกดอีกทีนึงมันจะยิงไปนี่ประมาณนี้ครับส่วนสกิล E นะครับ Abgrund เนี่ยกดปุ๊บจะยิงเลยประมาณนี้ครับต่อมาสกิล buff อีกอันหนึ่งที่เพิ่ม damage ของเราสั้นๆก็คือวิธีใช้ก็คือรอให้มันเกิน 80 ค่อยกดใช้ตรงนี้ครับแต้มเนี่ยเรากดปุ๊บเห็นไหมครับแต้มจะหายไปแล้วมันจะ buff damage ตรงนี้แทนเห็นไหมเพิ่ม Attack เพิ่มคีเพิ่มเนี่ยครับเห็นไหมเพิ่ม crit damage ให้เราประมาณนั้นจะอยู่ทั้งหมด 20 กว่าวิที่อัพเต็มมานะที่อัพตรงนี้ด้วยเห็นไหมเราต้องอัพขั้นบนคือทำให้มันอยู่นานขึ้นอีกประมาณนี้เนี่ยครับพอหมดใช่ไหมต่อมาแต้มเก็บยังไงกดสกิลครับกดสกิลอะไรก็ได้กดเนี่ยเห็นไหมกดก็เพิ่มละเนี่ยกดอันนี้ก็เพิ่มละยิงไปตัวนี้จะข้อดีคือยิงตัวนี้ไปมันจะช่วยเก็บด้วยถ้าเรา awake อย่างเช่นนี้เนี่ยสมมติผม awake ใช่ไหมผมกด E เห็นไหมครับแต้มเต็มละผมก็กด Q ระเบิดพลังไงแล้วผมก็ได้ buff เห็นไหม เนี่ยกดปุ๊บกดใหม่ เนี่ยกด E นะ Abgrund เนี่ยมันจะช่วยเก็บเกจง่ายขึ้น เห็นไหมครับหรือว่ากด skill อื่นก็ได้เห็นไหม ประมาณนี้ ก็ลองอ่านสั้นๆดูเห็นไหมครับมันจะมี stage ทั้งหมด3 stage ที่เรากดได้ก็คือ เต็มสุดก็คือ stage 3ก็คือ80ขึ้นไปเห็นไหมเนี่ยดูลูกตานะสมมติเราเบิร์พลังเห็นไหมมันจะไม่มีเดี๋ยวรอแป๊บนึงนี่เป็น passive ก็คือเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ขั้นที่1เห็นไหมขั้นที่1นี่ขั้น2เห็นไหมลูกตาจะเริ่มกว้างขึ้น เดี๋ยวดูขั้น3ดูมันเกิน80ใช่ไหมเนี่ยเกิน80ละเดี๋ยวดู เห็นไหมครับเนี่ยขั้น3จะเป็นท่าอย่างนี้ก็คือเกิน80ขึ้นไป ค่อยกดระเบิดพลังเพื่อเอา buff ประมาณนี้ ก็คือมันจะ combo ที่สุดยังไงเช่น เดี๋ยวผมเอาเหมือนเดิมดูนะ ถ้าเราเป็น Infinite ปกติใช่ไหม Infinite ปกติ นี่1,200ใช่ไหม1,200 Infinite ปกติ เสร็จแล้วเป็น Infinite ที่3ลูกแก้วถูกไหม Infinite ที่3 ครั้งที่3เห็นไหมมันก็จะแรงขึ้นถูกไหม แต่เราสามารถทำให้มันแรงกว่านี้ได้อีกก็คือ เรากะจังหวะตอนที่มันเห็นไหมมี3อันอย่างนี้3อันนี้ใช่ไหมเรากดระเบิดพลังกด Q มันไม่เป็น Active มันจะไม่เสียลูกแก้ว กด Active ใช่ไหมปึ้งเห็นไหมเรามี buff ละเราก็กด Infinite ไปอีกทีนึง คือเราจะได้ทั้ง2ลูกแก้วนี้แล้วก็ได้จาก buff ตัวนี้ด้วยเห็นไหมครับมันก็จะแรงขึ้นประมาณนี้ ต่อมา หัวใจสำคัญอีกอันหนึ่งที่ทำให้เราแรงขึ้นอีกก็คือ skill นี้ครับ skill ที่ได้ตอนเวล95ก็คือเป็นลูกตา ดู skill ลูกตานะครับเนี่ยผมดูดเห็นไหมครับมันจะดูดมอนขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยดูดขึ้นมาประมาณนี้ หรือใช้กลางอากาศก็ได้ เช่นเดี๋ยวดูรอมอนเกิดก่อน นะใช้กลางอากาศเห็นไหมครับดูดมอนขึ้นมา ประมาณนี้ แถมยังได้ buff ด้วยเห็นไหม buff ลองอ่านดูแล้วกันเห็นไหมครับ เพิ่ม buff Attack 10% ต่อ1 1 stack ซื้อ stack ได้3ก็คือเพิ่มอีก 30% เป็นไง เห็น buff ความแรงหรือยังต่อมาผมอธิบายเผื่อไว้ วกกลับมาที่เดิมมีแบบ mod ด้วย แบบ mod เนี่ย ก็คือกดแล้วออกเลยแค่นี้ครับกดแล้วออกเลยเราก็วิ่งได้เลยเห็นไหม เนี่ยแต่ข้อเสียคือกดกลางอากาศไม่ได้ แล้วไม่ดูดมอนนะก็คือกดเอาไว้แบบ เราไม่ต้องการดูดมอนหรือมอนตัวนั้นดูดไม่ได้เนี่ยครับอย่างเช่นตีบอสอะไรแบบนี้นะครับประมาณนี้ ก็แล้วแต่สถานการณ์ เพราะว่าอย่างอันเนี้ย มันดูดมอนได้แต่มันเสียเวลาเห็นไหมเนี่ยกว่าเราจะไล่เสร็จใช่ไหมเนี่ยเราจะแบบไปยืนเก๊กท่าพอสมควร ต่อมาเดี๋ยวดูทุกครั้งที่เรากด skill ใส่เห็นไหมครับมันจะมีวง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 เขียวๆนี่เห็นไหมมันเป็น passive ของเราก็คือ มันเป็น aura debuff นะครับ debuff ใส่มอนนั่นเองก็คือถ้าไม่คิดมากก็คือเป็น debuff ที่ทำให้มอน แบบลดท่าแล้วก็เราโจมตีมันแรงขึ้น ประมาณนี้ก็คือถ้าเราอยู่ใกล้มอนมอนก็จะโดน debuff นั่นเองก็เผื่อไว้ ต่อมา เหมือนเดิมเมื่อกี้ เราก็เรียกหุ่นมาเหมือนเดิม ต่อมานะครับผมก็จะมา test แบบ damage โดยรวมของตัวเขาเองนะก็คือ หลังจากที่เรา เล่นปกติ กับเล่นให้ตรงเงื่อนไขเนี่ย damage มันจะต่างกันแค่ไหนซึ่งปัญหาก็คือหลายคนที่เล่นตัวเนี้ย แล้วบ่นว่ามันตีไม่แรงเพราะว่าคุณไม่ได้ อ่านระบบ skill ของมันดีๆเดี๋ยวดูนะนี่เริ่มต้นผมไม่มี buff อะไรนะ เนี่ยผมไม่มีลูกแก้วด้วยผมกด Infinite ไปก่อน Infinite นี่กดไปเราดู damage Infinite 4.7 ล้านดูนะครับ เดี๋ยวดู Infinite ที่มี2ลูกแก้วใช่ไหมกดครั้งที่3ตอนลูกแก้วเต็มอ่ะ Infinite ตอนลูกแก้วเต็ม เห็นไหม เป็น7.4 ล้าน ต่อมา ดู Infinite ที่ระเบิดพลัง ระเบิดพลัง เห็นไหม Infinite 9.3 ล้านเป็นไงต่อมาเป็น Infinite ที่ buff ลูกตาครบ3 stack เดี๋ยวผม buff ลูกตาให้ครบ3 stack ก่อน เห็นไหมนี่ลูกตาครบ3 stack แล้วใช่ไหม ผมก็เก็บพลังให้ครบ เสร็จแล้วผมระเบิดพลัง แล้วกด Infinite นี่ เห็นไหมครับ เห็น damage ไหมนี่แหละนี่คือเราทำตามเงื่อนไขให้ครบก็คือ1เลี้ยงลูกตาให้ครบ3 stack ก็คือตีแรงขึ้นอีก 30% ถูกไหม เสร็จแล้วเราเก็บพลังอันเนี้ยให้เป็นขั้น3ก็คือ80แต้มขึ้นไปเห็นไหม ก็คือ1มีลูกตา กดระเบิดพลังเห็นไหมแล้วกด skill ตอนที่มันมี2ลูกแก้วอันนี้คือเงื่อนไขในการ full buff ของเราเห็นไหมประมาณนี้ ก็ลองไปฝึกทำก็คือมันจะวุ่นวายก็คือคุณจะกดใช่ไหมคุณจะกดโจมตี buff ลูกตาใช่ไหมเนี่ย buff ลูกตาเต็มเมื่อไหร่เสร็จแล้วสมมติบางทีคุณ buff ลูกตาไปมันไม่เต็มใช่ไหมคุณอาจจะต้องกด skill อื่นทิ้งครับกด buff ตัวใหญ่กดตัว E เพื่อมาระเบิดพลังแล้วก็ไปกด skill damage เห็นไหมทุกอย่างคุณต้องทำภายในไม่กี่วิ 3-4 วิเนี่ยคุณต้องทำพวกนี้ให้เสร็จ เป็นไง เรามาดู skill ทั่วไปก็เป็นพวก skill 200 300นะตัวนี้ส่วนใหญ่ก็เป็น skill main เขาก็เป็น200กับ300ต่อมาเรามาดู skill ที่ปรับใหม่ปาดเคียว นะเดี๋ยวเราจะปาดเคียวเทียบกันเดี๋ยวผม buff นี่ก่อน buff ลูกตาให้ครบใช่ไหม ผมแบบไม่มีลูกแก้วนะ คือ Infinite กับปาดเคียวนะครับ damage จะ ไม่ต่างกันมากเห็นไหมมันจะสูสีกัน เคียวแบบไม่ mod นะต่อมามันจะต่างกันตรงไหนต่างกันตอนบอสตัวยาวครับเดี๋ยวดูนี่บอสตัวยาวนะเดี๋ยวดูนะ นี่บอสตัวยาวเห็นไหมตะกี้ damage สูสีใช่ไหมเหมือนเดิม ผมไปเหมือนเดิม นี่ เห็นไหมครับ ถ้าบอสตัวยาวหรือบอสตัวใหญ่เนี่ยปาดเคียวจะแรงกว่า Infinite แล้ว ก็ประมาณนี้ครับถ้าคุณเก็บเวลก็แล้วแต่ชอบนะก็คือมันจะมีปาดเคียวยุคเก่าก็คือปาดเคียวแบบ mod ก็คือเน้นความเร็วกดปุ๊บออก นะครับจบละ ก็ส่วนใหญ่จะปัจจุบันก็นิยมในการเก็บเวลนะ เก็บเวลเนี่ยคือเคลียร์ทั้งจอแบบเป็นแนวนอนประมาณนี้ แต่ถ้าไปลง raid หรืออะไรก็แนะนำเป็นแบบ เนี่ยครับเป็นแบบปกติอย่างนี้ดีกว่า ก็ประมาณนี้ skill หลักของเราก็จะมี Infinite กับปาดเคียวก็เน้นให้กดปาดเคียวเป็นหลักนะทุกครั้งที่ลูกแก้วมาสมมุติว่าคือทุกคนจะโฟกัสอยู่แล้วว่าเราต้อง buff ลูกตาใช่ไหมเนี่ยคือ buff เราต้อง buff ลูกตาให้เป็นขั้น3อยู่แล้วถูกไหมปกติ เนี่ยพอเราเป็น buff ลูกตาปุ๊บ เสร็จแล้วคำถามเนี้ยครับเนี่ย ลูกแก้ว2อันระเบิดพลังปุ๊บควรกด skill อะไรคำตอบมีง่ายมากครับปาดเคียวครับปาดเคียวก่อน เสร็จแล้วเรากดต่อใช่ไหมเนี่ยช่วงเวลาเนี่ย เราไม่ต้องกดระเบิดพลังซ้ำสองนะเพราะว่า buff มันยังอยู่เห็นไหม buff ยังอยู่เราก็สามารถกด skill อื่นต่อได้เห็นไหม ถ้าคุณก็ต้อง จับเวลาด้วยว่าเนี่ยทุก20วิค่อยกดระเบิดพลังก็ได้ ต่อมาความลับของการระเบิดพลังดียังไงเดี๋ยวคุณดูนะครับ ดูนะเดี๋ยวผมกด skill R กด skill นี้เห็นไหม cooldown อยู่ใช่ไหมผมกดระเบิดพลังปุ๊บเห็นไหม มันจะลด cooldown ไปครึ่งหนึ่ง ใครเผื่อใครดูไม่ทัน ดูนะครับเนี่ยสมมตินะ สมมติผมกด skill นี้ เดี๋ยวดู cooldown นะเนี่ยเห็นไหมเหลือ10กว่าวิผมกดเห็นไหมเหลือ5วิก็คือ cooldown คุณจะหายไปครึ่งหนึ่งอารมณ์คล้ายๆลิเตอร์นั่นแหละเนี่ยคุณคุ้นไหมคุณคุ้นกับบูเฮนกับลิเตอร์ป่ะ ก็คือสมมติคุณกดไปเงี้ยแล้วคุณกดระเบิดพลังเห็นไหม มันจะลดทันที แต่คุณต้องดู buff ด้วยนะเพราะงั้นคุณจะได้ buff แบบไม่แรงไปเนี่ย ต่อมาเป็น skill master skill กว้างมากนะครับ ก็คือไปสุดจอเลยนะไปสุดถึงแบบทะลุไปเลย ประมาณนี้ก็ใช้ในการเคลียร์ดันนะ ก็แนะนำ ส่วน HA ไม่ต้องเอาไปครับไม่ได้แรงแล้วก็ท่านานมีโอกาสตายสูงมากถ้าลง raid ต่อมา skill ประจำบ้านของไอครับจาโคจันถ้าว่างก็ไปกดแค่นี้ก็เหมือนเดิมมันก็คือ skill damage ของเราก็คือทุกครั้งที่2ลูกแก้วเราก็กด skill damage ประมาณนี้ ต่อมาสไตล์การเล่นจะมีทั้งหมด 2 แบบ แบบที่ 1 ออฟเลือด ใครที่ใส่ออฟเลือดก็คือเหมือนเดิมมัน skill มันจะเป็นแบบเรียกไง cooldown มันจะคงที่เห็นไหมมันจะติด cooldown อย่างนี้เรากดระเบิดพลังกด skill นี้ skill นี้ skill นี้ก็คือวนมันจะวนแบบเป็น pattern ใช่ไหมถ้าใครเป็นสายแบบคำนวณหน่อยก็อาจจะเขียนในกระดาษไว้เลยแบบเนี่ย กดใช่ไหม กดลูกตาใช่ไหมบางคนถึงขั้นเนี่ยครับจดถึงขั้นนี้เลยนะบางคนอ่ะ เนี่ย มีลูกตาครบ3แล้วใช่ไหมตอนนี้ระเบิดพลังเนี่ยมีเวลา20วิเห็นไหม skill แรกก็คือกดปาดเคียว ปุ๊บเสร็จแล้วกด E กด D เสร็จแล้วก็มากดตัวนี้ต่อเห็นไหมเสร็จแล้วกดตัวนี้ แล้วก็กด W เนี่ยแต่ตาก็ยังอยู่เห็นไหมตาเหลือ9วิเขาก็ยังไม่กดตัวนี้ใช่ไหมเขาก็ยังกด ตัว C ได้เหมือนเดิมเห็นไหมเสร็จแล้วเขาก็มาวนอันนี้วนให้ครบใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็กด Infinite เสร็จแล้วตาหมดพอดีตัวนี้เป็น100แล้วก็กดระเบิดพลังเพื่อลด cooldown 2อันนี้คือประมาณเนี้ยคือนึกภาพว่าถ้าคุณทำได้คุณก็จะแบบเป็น main Herrscher ที่โหดมากซึ่งถามว่าผมทำได้ไหมผมทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> คือมันเหมือนแบบตอนนี้คือต้องฝึกครับต้องฝึกและใจรักเพราะว่า ถ้าทำได้จริงนี่คุณจะรีด damage ออกมาได้สูงมาก ก็ลองไปหัด ทำดูนะครับก็คือเงื่อนไขก็มีทั้งเห็นไหม ระเบิดพลัง นะครับระเบิดพลังตอน80เนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้ buff กด skill ตอนลูกแก้วเต็มก็ได้ buff เห็นไหมกด buff ลูกตา แล้วก็ต้อง blast ด้วยนะครับถึงจะได้ buff อันนี้คำเตือนต้อง blast เสมอ เพื่อจะได้ buff ประมาณนี้ ทุกอย่างเนี่ยต่อมา ปัจจุบันบิวปัจจุบันสำหรับที่ใครอยากลองเกาหลีเขาทำ off reset นะครับก็คือคุณมีโอกาส reset skill เนี่ยก็คือกดไป สำหรับคนที่ off reset นะก็คือสั้นๆก็คือ ทุกเราไม่ต้องโฟกัสไอ้ตัวนี้มาก เราโฟกัสแค่ว่าทุกครั้งที่ลูกแก้วเต็มกด skill damage ทุกครั้งแค่นั้นครับ แล้วเราก็กดไปแล้วก็ระเบิดพลังแล้วเราก็กด skill ไปเพราะว่ามันมีโอกาส reset โหดมาก เนี่ยครับ ประมาณนี้อันนี้คือสำหรับ off reset ก็คือในหัวคุณก็จะคำนวณโหดมาก ต่อมานะครับของสวมใส่ก็ น่าจะเหมือนทุกคลิปนะก็ main Herrscher ทั้งหลายนะครับก็ผมจะพูดถึงเสื้อ tenebrous เลยนะเพราะว่าถ้าเป็นเสื้อ Amethyst มันก็คงต้องเป็นสีแดงอยู่แล้วแหละ แต่พอเป็น tenebrous เนี่ย ก็คือเสื้อเนี่ยเป็น damage ต่อเนื่อง เท่านั้นเพราะเราเป็น main DPS กางเกงใส่เป็นเลือด ก็ได้ มือเนี่ย ถ้างบน้อยแนะนำเป็น Bravery ถ้างบเยอะทำเป็นถุงมือเลือดต่ำกับเลือดสูงสองข้างเท้าเนี่ย แนะนำครับก็คือ ลดการใช้ MP เท่านั้นเพราะ Herrscher กิน mana มากๆโหดมากครับ ก็ทำลด mana ด้วยนะ สำหรับตัวนี้ ส่วนออฟ ช่อง 3 ใช่ไหมของ tenebrous ก็แนะนำไปแล้วนะ ก็มีออฟเลือดกับออฟ reset แล้วแต่ชอบเลย ส่วนเซตไอก็แล้วแต่ชอบนะ ตาม meta ต่างๆ ก็ลองไปบิวดู ต่อมา ERP ที่แนะนำก็คือลด mana ใช่ ลด mana ลดการใช้ mana ลด cooldown ก็ จากใจก็คือ Herrscher ก็คือควรมี ERP มากกว่า 300 300 ขึ้นไปครับถึงจะเล่นนะ ไม่งั้นไม่แนะนำ ถ้า ERP ต่ำกว่า 300 แนะนำ Ritter เก่งกว่า ไม่งั้นคุณจะ เกิดอาการยาไม่พอใช้ ครับ เป็นตัวที่เปลืองยามาก ถ้า ERP ต่ำกว่า 300 คือหมายถึง 300 นี่คือเล่นได้ ครับ 300 ขึ้นไปนี่คือคุณจะเล่นแบบไม่ลำบากละ แต่ถ้าต่ำกว่า 300 อยากเป็นตัว damage แนะนำ Ritter ครับ ก็ประมาณนี้นะ ที่เหลือพวก Artifact ก็เหมือนเดิมครับ เซตเหลืองใช่ไหม Artifact เหลือง ต่อมาเราก็มาดูที่ command ที่แนะนำใช่ไหม ที่เหลือก็เหมือนเดิมใช่ไหมฝึกบินเนี่ยหลายคนก็อาจจะดูหลายคลิปแล้วก็คือคุณล่อนก่อน แล้วก็กดหน้าหน้า แค่นี้ครับแล้วก็บิน เนี่ยแล้วก็หน้าหน้า นะ ต่อมาตัวเนี้ยมันใช้ cycle mode เหมือนกัน cycle mode หมดก็บินไม่ได้นะเนี่ยได้ทีเดียวเห็นไหมหมด ต่อมา command x x z เห็นไหมเราจะพุ่งเลย นะล่อน x x x z เห็นไหมเราจะพุ่ง x x x z มีให้ฝึกในคำสั่งนะ ก็ลองไปเนี่ยดู x x x z น่าจะอยู่ข้างบนบนหน่อย เนี่ยครับ x x x z พุ่งลงมาประมาณนี้ ก็ลองไปใช้ดูนะ เอาไว้ลงล่าง หรือว่ากด z z x นะดูใหม่ดูใหม่ z z x นี่ไว้ลงพื้น บางทีคุณชินอย่างนี้ใช่ไหม ลงอย่างนี้ใช่ไหมนี่ z เนี่ยดูนะ z z x ไงประมาณนี้ ลองไปหาดู z z x คุณจะลงทันที หรือ x x z อันนี้เป็น command ไว้ลงพื้น เผื่อได้ใช้ เท่ด้วย ต่อมานะครับเรามาดู Synergy Synergy ที่ผมใช้อาจจะไม่ดีที่สุดนะ แต่ผมใช้แบบนี้ ตามนี้เลย ก็จะบวก Polarize เห็นไหมบวก ตีมอนที่เลือดมากกว่า 50 เปอร์เนี่ยมี damage ของสาย 3 เห็นไหมแล้ว skill กลางอากาศ อันนี้เผื่อได้ใช้เผื่อกระโดดปาดเคี้ยวหรืออะไรนี้ไงแล้วก็ damage ต่อเนื่อง ก็แล้วแต่ชอบนะอันนี้ต่อมาเป็นฉายานะครับ จริงๆ ฉายาหลักๆ มันจะมีแค่ 3 อัน 2 อันด้วยซ้ำจริงๆนะ เราใช้แค่ เนี่ยตัวนี้ 17.5 หรือไม่ก็ 11.5 ในการ blast damage แล้วกลับมาเป็น skill หลักก็คือไม่ว่าจะเป็น Black and White หรือว่า Order นะ Digital 4 ที่คุณไปทำมา ส่วนสกิลเบิลกับอันเนี้ยแทบไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าเงื่อนไขของเราคือจะแรงก็ต่อเมื่อมันลูกแก้วเต็มใช่ไหมเราเบิลไปมันก็ไม่แรงอยู่ดีถูกไหม สกิล blast เพื่อลด cooldown เราก็มีสกิลนี้อยู่แล้วเราไม่แทบไม่จำเป็นต้องสลับไปสกิลนี้เพื่อกด blast เราสามารถสกิลเนี้ยใส่สกิลอื่นเพื่อ blast fever ให้เพื่อน หรือว่าไปทำให้เราถึกขึ้นอะไรประมาณนี้ได้ ก็ลองไปปรับใช้หลักๆก็คือใช้แค่ 2 อัน ก็คือสกิล buff damage กับสกิล damage หลักแค่นั้น เพราะว่าตัวเรามี ลด cooldown ในตัวเองอยู่แล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การแนะนำ Herrscher ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ